ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เบสแพรคทิส สร้างเสริมทักษะอาชีพ สู่สถานศึกษาสีขาว โดยใช้รูปแบบ อาแมะโมเดล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ระดับทอง ความเป็นมาและความสำคัญของนวัตกรรม ทุกวันนี้สังคมของเราต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดที่ยังคงแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ชุมชน และที่สำคัญที่สุดคือเยาวชนของเรา ข้อมูลจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้ให้เห็นว่า เด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการใช้ยาเสพติด เนื่องจากเป็นช่วงวัยที่มีความอยากรู้อยากลอง และมักได้รับอิทธิพลจากเพื่อนหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว โรงเรียนบ้านหนองอาแมะจึงตระหนักถึงปัญหานี้และมุ่งมั่นที่จะแก้ไข นวัตกรรม อาแมะโมเดล ได้ถูกคิดค้นเพื่อเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านกระบวนการที่ช่วยให้เด็กมีทักษะชีวิต สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และพัฒนาตนให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา การดำเนินงานตามกิจกรรม อาแมะโมเดล ผ่านวงจรเดมมิง PDCA ขั้นตอน P Plan การวางแผน ร่วมกับ A Aggregation การรวบรวมข้อมูล โรงเรียนบ้านหนองอาแมะร่วมกับชุมชน เริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์สถานการณ์ของนักเรียนแต่ละคน คัดกรองกลุ่มเสี่ยง และออกแบบแนวทางการป้องกันที่เหมาะสม ใช้ข้อมูลที่ได้ในการวางแผนโครงการให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ขั้น D Do การปฏิบัติตามแผน ร่วมกับ M Moral คุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนบ้านหนองอาแมะ นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ เน้นการปลูกฝังคุณธรรม ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และวินัย สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน เพื่อให้สามารถตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตที่ถูกต้อง ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข ภาคีสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ตัวแทนตำรวจ ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และผู้ปกครอง ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ขั้น C Check การตรวจสอบ ร่วมกับ A Activity กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ จัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพให้นักเรียน เช่น การทำเกษตร ปลูกผัก การทำพรมเช็ดเท้า ตัดผม ทำขนม และงานฝีมืออาชีพ นักเรียนสามารถนำทักษะที่ได้ไปใช้ในการสร้างรายได้ในระหว่างเรียน เมื่อมีความภาคภูมิใจในตนเองก็จะลดโอกาสในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขั้น A Action การดำเนินการให้เหมาะสมร่วมกับ E Evaluation การประเมินผล ติดตามพฤติกรรมของนักเรียนและวิเคราะห์ผลลัพธ์ของโครงการ ใช้ข้อมูลในการปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประสานความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น ตำรวจ ผู้นำชุมชน และผู้ปกครองเพื่อร่วมกันดูแลนักเรียน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินโครงการอาเมะโมเดล พบว่ามีผลการดำเนินงาน ดังนี้ ด้านนักเรียน มีทักษะอาชีพ สามารถหารายได้เสริมระหว่างเรียน มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีความภาคภูมิใจในตนเอง และสามารถร่วมอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านโรงเรียน สามารถสร้างสถานศึกษาสีขาว ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่น ๆ ในการนำอาเมะโมเดลไปปรับใช้ ได้รับรางวัลและการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก เช่น รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ด้านชุมชน ผู้ปกครองมีความมั่นใจและศรัทธาในโรงเรียนมากขึ้น ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลและพัฒนาเยาวชนของตนเอง ลดอัตราการก่ออาชญากรรมและปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ ปัจจัยสู่ความสำเร็จของอาเมะโมเดล 1. การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนทำงานร่วมกัน 2. หลักการเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ใช้แนวทางของศาสตร์พระราชาในการดำเนินโครงการ 3. การปลูกฝังคุณธรรมควบคู่กับทักษะอาชีพ ทำให้นักเรียนมีความรู้และจิตสำนึกที่ดี 4. การประเมินผลและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แนวทางนี้มีความยั่งยืนและสามารถปรับใช้ได้ในอนาคต โรงเรียนบ้านหนองอาแมะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สร้างเสริมทักษะอาชีพสู่สถานศึกษาสีขาว โดยใช้รูปแบบอาเมะโมเดล จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยปกป้องเยาวชนไทยจากภัยยาเสพติด และช่วยให้เยาวชนไทยสามารถพัฒนาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในอนาคต